สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวไพลิน ลิ้มประเสริฐค่ะ
กับผมนายธนพลแสงทองครับ เป็นนักศึกษาสาขาวิชานาฏศิลป์ไทยศึกษา ภาควิชานาฏดุริยางคศิลป์ คณะศิลปกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีครับ วันนี้นะครับพวกผมจะมานำเสนองานวิจัยเรื่อง การพัฒนาการจัดการเรียนรู้ตามแนวคิดเพลิน เพื่อส่งเสริมผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน ของนักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สอง กลุ่มสาระการเรียนรู้ศิลปะ สาระนาฏศิลป์ หน่วยการเรียนรู้รำวงมาตรฐาน โรงเรียนหอวังปทุมธานีครับ
ค่ะ จากการที่ผู้วิจัยได้ลงสำรวจและสัมภาษณ์คุณครูพัศพร ระตังสุ คุณครูประจำรายวิชานาฏศิลป์โรงเรียนหอวังปทุมธานีนะคะ พบว่านักเรียนส่วนใหญ่ไม่สนใจในการเรียนวิชานาฏศิลป์ เพราะคิดว่าเป็นวิชาที่น่าเบื่อ ไม่สนุกสนาน ส่งผลให้ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของนักเรียนไม่เป็นไปตามที่คาดหวัง ซึ่งสอดคล้องกับคำกล่าวของชัยอนันต์สมุททวานิชที่กล่าวไว้ว่าการเรียนในระบบโรงเรียนล้มเหลว เกิดความทุกข์ทั้งครูและเด็ก เพราะโรงเรียนพยายามที่จะบังคับให้นักเรียนรับในสิ่งที่นักเรียนไม่สนใจ เช่นเดียวกับการที่บังคับให้นักเรียนเรียนในรายวิชานาฏศิลป์ค่ะ ดังนั้นนะคะ การจัดการเรียนรู้จึงเป็นสิ่งสำคัญที่จะทำให้นักเรียนเรียนรู้อย่างมีประสิทธิภาพค่ะ การจัดการเรียนรู้ตามแนวคิดเพลินนะคะ เป็นการจัดการเรียนรู้ที่ผสมผสานระหว่างการเรียนปนกับการเล่นค่ะ การเรียนอย่างเดียวนะคะ ก็จะทำให้นักเรียนเกิดความเบื่อหน่ายค่ะ การเล่นอย่างเดียวก็จะทำให้นักเรียนไม่ได้อะไร การจัดการเรียนรู้ตามแนวคิดเพลินนะคะ เป็นการเรียนการสอนที่ทำให้เด็กสามารถเรียนรู้ได้อย่างเพลิดเพลินค่ะ ด้วยเหตุนี้นะคะ ผู้วิจัยจึงได้สนใจศึกษาการพัฒนาการจัดการเรียนรู้ตามแนวคิดเพลิน เพื่อส่งเสริมผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน กลุ่มสาระการเรียนรู้ศิลปะ สาระนาฏศิลป์ หน่วยการเรียนรู้รำวงมาตรฐาน ของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สอง โรงเรียนหอวังปทุมธานีค่ะ ค่ะ วัตถุประสงค์นะคะ ข้อที่หนึ่ง เพื่อสร้างแผนการจัดการเรียนรู้ตามแนวคิดเพลิน เพื่อส่งเสริมผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน กลุ่มสาระศิลปะ สาระนาฏศิลป์ หน่วยการเรียนรู้รำวงมาตรฐาน ของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สอง โรงเรียนหอวังปทุมธานีค่ะ สอง เพื่อเปรียบเทียบผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนก่อนและหลังได้รับการเรียนรู้ตามแนวคิดเพลิน กลุ่มสาระศิลปะ สาระนาฏศิลป์ หน่วยการเรียนรู้รำวงมาตรฐาน ของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สอง โรงเรียนหอวังปทุมธานีค่ะ และข้อที่สาม เพื่อศึกษาความพึงพอใจของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สอง โรงเรียนหอวังปทุมธานีค่ะ กรอบแนวความคิดนะคะ ตัวแปรอิสระ การจัดการเรียนรู้ตามแนวคิดเพลินมี หก ขั้นตอนค่ะ ได้แก่ หนึ่ง ขั้น P Prompt สอง ขั้น L Learn สาม ขั้น E Enjoy สี่ ขั้น A Ask ห้า ขั้น R Response และ หก ขั้น N Notice ค่ะ ตัวแปรตามนะคะ ข้อที่ หนึ่ง ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน กลุ่มสาระการเรียนรู้ศิลปะ สาระนาฏศิลป์ หน่วยการเรียนรู้รำวงมาตรฐานค่ะ และข้อที่สองนะคะ ความพึงพอใจของนักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สอง โรงเรียนหอวังปทุมธานีค่ะ
ครับกลุ่มตัวอย่างที่ใช้ในการวิจัยในครั้งนี้นะครับคือนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สองทับเจ็ดจำนวน สี่สิบ คน โรงเรียนหอวังปทุมธานี เป็นการสุ่มตัวอย่างอย่างง่ายนะครับโดยใช้ห้องเรียนเป็นหน่วยสุ่ม ใช้ผลการเรียนรู้ในภาคเรียนที่หนึ่งปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง หน่วยการเรียนรู้รำวงมาตรฐานนะครับครับเครื่องมือที่ใช้ในการวิจัยในครั้งนี้นะครับประกอบด้วย หนึ่ง แผนการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ตามแนวคิดเพลิน สอง แบบทดสอบก่อนเรียน แบบทดสอบหลังเรียน สาม แบบประเมินความพึงพอใจครับ ครับสรุปผลในการวิจัยในครั้งนี้นะครับ แบบแบบการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ตามแนวคิดเพลินนะครับมีทั้งหมด สี่ แผนนะครับโดยใช้ขั้นตอนการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ตามแนวคิดเพลินทั้งหมด หก ขั้นตอนนะครับโดยผ่านการพิจารณาหาค่าความสอดคล้องจากผู้เชี่ยวชาญพบว่ามีความสอดคล้องกันมีค่าดัชนีความสอดคล้องอยู่ที่ระดับ หนึ่งจุดศูนย์ศูนย์ ครับ สองนะครับผลจากการเปรียบเทียบผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของนักเรียนนะครับที่ได้รับการเรียนรู้ตามแนวคิดเพลินนะครับพบว่าหลังเรียนสูงกว่าก่อนเรียนโดยมีนัยสำคัญทางสถิติอยู่ที่ระดับ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ครับ สามนะครับความพึงพอใจของผู้เรียนที่ได้รับการเรียนรู้ตามแนวคิดเพลินนะครับ พบว่านะครับผู้เรียนมีความพึงพอใจอยู่ในระดับมากที่สุดนะครับมีค่าเฉลี่ยเท่ากับ สี่จุดแปดห้า มีค่าเบี่ยงเบนมาตรฐานเท่ากับ ศูนย์จุดสามหก ครับ ครับข้อเสนอแนะนะครับข้อเสนอแนะในการนำไปใช้ในประโยชน์ในครั้งต่อไปนะครับ หนึ่งนะครับควรใช้เวลาในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้อย่างเหมาะสมครับ สองนะครับควร ควร สองนะครับควร มีเวลาให้คำปรึกษากับผู้เรียนที่มีที่เป็นกลุ่มที่มีปัญหานะครับ สามนะครับ ก่อนการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ตามแนวคิดเพลินนะครับควรทำความคุ้นเคยกับผู้เรียนนะครับให้มากเพื่อจัดกิจกรรมได้ง่ายขึ้นครับ ครับสองนะครับแนวทางในการนำไปใช้ครั้งต่อไปนะครับ หนึ่งนะครับควรนำรูปแบบการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ตามแนวคิดเพลินนะครับไปใช้ในการในรายวิชานาฏศิลป์ในด้านอื่นๆนะครับสองนะครับควรนำรูปแบบการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ตามแนวคิดเพลินนะครับไปใช้ในรายวิชาอื่นๆครับ สามนะครับสามารถใช้รูปแบบการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ตามตามแนวคิดเพลินนะครับนอกเวลาเรียนได้นะครับ ครับสุดท้ายนี้คณะผู้วิจัยขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณครับ